2.4 Japan มีซันรูฟเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ซันรูฟให้ดู เปิดได้ปกติเนาะ โอเคเปิดปิด ใช้งานได้ปกติครับซันรูฟวิทยุAccord Japan เนี่ยมันจะไม่มี Navigator นะคันนี้เขา install ติดตั้ง Navigator ตรงรุ่นเลยของ Casca นะครับ ก็คือเป็นของตรงรุ่น Accord รุ่นนี้เลยอาจจะมี Navigator มานะฮะ ยางเป็น Goodyear ใหม่4เส้นเลยเพิ่งเปลี่ยนประมาณไม่ถึงปีดีเป็น Goodyear ปี22นะครับเนี่ย4เส้นเลยนะ ภายในสวยจริงๆครับคันนี้บอกเลยเนี่ยหลังคาเนี่ยสภาพดีมาก นะฮะสวยมากเบาะนี่ คือไมล์150,000แล้วเบาะสภาพนี้ผมว่าหายากมากนะคือเจ้าของเดิมเขาเป็นผู้หญิงเขาบอกเขาเน้นขับคนเดียวอะแทบไม่เขาไม่มีลูกไม่มีครอบครัวแทบไม่มีใครนั่งรถเลยเครื่องเดินนิ่งเดินเรียบนะเสียงคอมแอร์ไม่ดังนะครับ รอบเลิบเลยปกติสายพานอะไรไม่ดังนะครับ เขาไปนั่งได้เนี่ยเขาไปนั่งได้ นะ เห็นไหมนั่งได้ด้วย work เลย สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผม 175CarHouse อีกคันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรถเก๋งกันบ้างนะฮะเป็นรถ เก๋งยอดฮิตในช่วงปี 12-13 ที่ผมชอบมากรุ่นหนึ่งเลยก็คือ Honda Accord ความพิเศษของคันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะเป็นเครื่อง 2.4 เป็น Japan Spec เป็นรุ่นนำเข้านะครับรถคันนี้ผลิต 2012 จากญี่ปุ่นแท้นะฮะแล้วก็นำเข้ามาขายและจดทะเบียนปี 2013 นะครับ นะฮะประวัติรถคันนี้ ก็คือเจ้าของเดิมใช้มือเดียวป้ายแดงนะฮะเขาไป เทรดเป็นรถ BM ป้ายแดงนะครับเดี๋ยวจะมีรูปวันที่ไปซื้อรถแล้วก็วันที่เขาถือเล่มทะเบียนยืนขายรถให้ผมเนี่ยนะฮะ พอดีวันนั้นทีมงานไปแทน รับรถแทนให้ผมเลย ไม่ได้ไปแล้วอาจจะไม่ได้มีรูปผมแต่เดี๋ยวเราจะมีรูปขึ้นให้ดูนะครับ ก็ คันนี้ไมล์ 154,000 กิโลมีประวัติเช็คระยะศูนย์นะครับเป็นสีดำเดิมโรงงานนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มให้ดู รอบๆคันก่อน คือธรรมชาติรถสีดำเนี่ยก็จะมีริ้วรอยบ้างนะฮะตามกันชน เนี่ยอย่างนี้นะก็จะมีริ้วรอยบ้างตามกันชนนะฮะ สีรถก็ติดเดิมอาจจะมีเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าได้เดิมนะฮะเนี่ยได้ดูรอบๆคัน ตำหนิด้านหลังก็จะมี ริ้วรอยตามกันชนบ้างนะครับเนี่ยริ้วรอยตามกันชนมีบ้างนะครับ ก็จะมีลักยิ้มตามตัวถังบ้างบางจุดนะครับ แต่โดยรวมก็สวยๆเงาๆเดิมๆอยู่นะฮะ จะมีลักยิ้มรอยตรงแก้มบ้างนะฮะมีบ้างนะฮะโดยรวมประมาณนี้แต่ไฟเฟยเลยเดิมใสอยู่กระจกเลยเดิม แล้วก็รุ่นนี้มีซันรูฟนะครับจะมีซันรูฟเดี๋ยวผมจะรีวิวตอน รีวิวภายในให้ดูนะฮะ มาในส่วนต่อไปยางเป็นกู๊ดเยียร์ใหม่4เส้นเลยเพิ่งเปลี่ยนประมาณไม่ถึงปีดีเป็นกู๊ดเยียร์ปี22นะครับเนี่ย4เส้นเลยนะฮะ ขับนิ่มดีเลยแหละนะฮะ สี่เส้น ใหม่4เส้นเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆรอบคันนะครับผมโอเคครับผม ต่อมาเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผมห้องเครื่องก็เป็นห้องเครื่องเดิมเครื่อง 2.4 นะฮะ iVTEC นะฮะป้ายเป้ยอะไรอยู่ครบเดิมหมดนะฮะ ไล่ให้ดูตั้งแต่ซุ้มโช้คนะฮะ นี่ โดยรวมนะครับ เดิม เดิมหมดนะฮะซุ้มโช้คฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมซีลเดิมสติกเกอร์อะไรต่ออะไรเนี่ยอยู่ครบหมดนะครับ โอเคไม่มีชนคันนี้ตัวถังเดิมแต่อย่างที่บอกว่าด้วยความเป็นรถสีดำถ้ามีริ้วรอยก็อาจจะมีเก็บสีมาบ้างนะฮะแต่เป็นเรื่องปกติแต่ไม่ได้มาอาบน้ำอะไรมาไม่ใช่นะเก็บมาเป็นบางชิ้นนะครับ ก็โดยรวมห้องเครื่องจะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปสตาร์ทเครื่องให้ฟังว่าเครื่องนิ่งไหมนะฮะ เดี๋ยวเราสตาร์ทแบบไม่เปิดแอร์กันก่อน โอเค นี่เป็นสตาร์ทตอนเครื่องเย็นแบบไม่เปิดแอร์นะ นี่นะฮะ เครื่องนิ่งเดิมๆเลย เครื่องนิ่งเดิมเลย นะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราไปฟังเสียงเปิดแอร์กัน มาครับ ตอนนี้เปิดแอร์แล้วนะฮะนี่เป็นชดเชยรอบ นะฮะก็มีเสียงคอมแอร์เสียงชดเชยรอบ เป็นปกตินะฮะเครื่องเดินนิ่งเดินเรียบนะฮะเสียงคอมแอร์ไม่ดังนะครับ รอบเลิบเลยปกติสายพงสายพานอะไรไม่ดังนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวใครสงสัยเรื่องเครื่องเกียร์อะไรเข้ามาลองได้ขับดีครับเครื่องเกียร์เปลี่ยนนิ่มแน่นอนนะฮะ ดีเลยโอเคครับผม สมมติมาดูรายละเอียดภายในนะครับจุดเด่น Accord 2.4 Japan มีซันรูฟเนี่ยเดี๋ยวผม test ซันรูฟให้ดู เปิดได้ปกติเนาะ โอเคเปิดปิด ใช้งานได้ปกติครับซันรูฟนะฮะแล้วก็จะบอกนิดนึงคือถ้าเป็น Japan เนี่ยที่จริงเดิมๆมาวิทยุAccord Japan เนี่ยมันจะไม่มี Navigator นะคันนี้เขา install ติดตั้ง Navigator ตรงรุ่นเลยของ Casca นะครับ ก็คือเป็นของตรงรุ่น Accord รุ่นนี้เลยอาจจะมี Navigator มานะฮะ มี Navigator มานะครับ นะฮะ เป็นความพิเศษนะฮะแล้วก็ คันนี้สภาพดีมากภายในคอนโซล ลายไม้พวงมาลัยหนัง เนี่ยหัวเกียร์อะไรเนี่ยอยู่ในสภาพดีมากนะฮะ กุญแจมี2ดอกอยู่ที่สตาร์ทอันหนึ่งแล้วดอกอยู่ที่ผมอันหนึ่ง คู่มือ book service เอกสารประกันเนี่ยอยู่ในนี้มีครบหมดเดี๋ยวเรามาดูที่บ้านนะครับเรามาดูที่บ้านได้อุปกรณ์มีครบหมดนะครับจงสนใจสำรองอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวมาไล่ดูที่บ้านได้นะครับให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดู ชมเบาะด้านหลังกัน ไป เดี๋ยวเรามาชมเบาะด้านหลังกันนะครับเนี่ยด้านหลัง Accord เนี่ยนั่งสบายมาก คือผมจำได้ว่าตอนผมซื้อ Accord รุ่นนี้สมัยนั้นที่ยังไม่ทำ YouTube นะตอนซื้อคันแรกๆขับดีมากชอบแล้วข้างหลังมันเป็นรุ่นที่นั่งสบายมากตั้งแต่ G8 ยัน G9 เลยคือนั่งสบายมากแล้วก็เนี่ยที่พักแขนมีที่วางนุ่งวางน้ำอะไรนะฮะนะมีแอร์หลงแอร์หลังนะฮะ แล้วก็ นั่งดีมากนั่งสบายมากนี่คันนี้นี่ เบาะหลังนี่สภาพดีมากเลยนะ ใหม่เอี่ยมเลย ภายในสวยจริงๆครับคันนี้บอกเลยเนี่ยหลังคาเนี่ยสภาพดีมาก นะฮะสวยมากเบาะนี่ คือไมล์150,000แล้วเบาะสภาพนี้ผมว่าหายากมากนะคือเจ้าของเดิมเขาเป็นผู้หญิงเขาบอกเขาเน้นขับคนเดียวอะแทบไม่เขาไม่มีลูกไม่มีครอบครัวแทบไม่มีใครนั่งรถเลย สภาพถือว่าดีมากเดี๋ยวผมจะเก็บภาพตอนท้ายๆให้ดูอีกทีโดยรวมรอบคันแต่นี้ก็คือรีวิวการนั่งการอะไรโดยรวมออปชั่นภายในให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับคร่าวๆประมาณนี้ก่อนครับผม ต่อมามาดูด้านท้ายกันนะครับ เนี่ยด้านท้ายนะด้านท้ายรางน้ำเดิมนะฮะรางน้ำเดิมฝากระโปรงเดิมหมดนะครับซีลเซิร์นอะไรเนี่ยเดิมนะฮะ เนี่ยรางน้ำอะไรต่ออะไรเดิมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูนี่ยางอะไหล่ ยางอะไหล่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับยางอะไหล่ ซีลซับในนะอย่างที่บอกถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นซีลซับในจะเป็นไข่ไก่ก็จะมีแค่ซูบารุอย่างเดียวที่เขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับในอุปกรณ์ยางเยิงอะไรอยู่ครบไม่ยางอะไรไม่เคยถอดนะเดิมๆหมดเลยนะครับ แล้วก็ ข้างในเนี่ย space ค่อนข้างกว้างมาก Accord เนี่ยกว้างมาก ใส่ของได้แบบกระโปรงกระเป๋าเดินทางอะไรได้ลืมอ่ะผมบอกเลย เข้าไปนั่งไปนอนยังได้เนี่ยลองให้ดูไหมเนี่ยลองให้ดูหน่อยอ่ะเนี่ยเข้าไปนั่งได้เนี่ยเข้าไปนั่งได้ นะ เห็นไหมนั่งได้ด้วย work เลยเข้าไปนอนได้เลยเนี่ยนอนได้เลย แต่นอนมากไม่ได้เอาประมาณนี้ก่อนว่าขึ้นมานั่งขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ได้ก็โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปเรามาดูซอกประตูทั้ง4บานกันนะครับค่อยไล่ดูนะครับ นี่นะฮะ ซอกประตูเดิมเหมือนเดิมแน่นอนสติ๊กเกอร์ครบนะครับ น็อตบานประตูทั้ง4บานนะฮะต้องไม่เคยไขสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับ นี่นะฮะส่วน ยางขอบประตูมาดึงกันได้ครับเม็ดอาร์ตไม่มีหายครับ แน่นอนมาดึงดูกันได้ที่ผมไม่ดึงในคลิปหลังๆเพราะว่าบางทีดึงเข้าดึงออกมากๆเดี๋ยวมันช้ำครับผมแต่มาดึงดูที่บ้านตอนมาดูได้เลยนะฮะตามสบาย ซอกประตูฝั่ง หน้าซ้ายนะฮะ ให้ดูนะฮะความเดิมของมันนะครับ สีเดิมซับในเดิมโรงงานนะฮะเพจ Japan แท้นะครับนี่เพจ Accord Japan แท้เลยนะฮะสติ๊กเกอร์อะไรต่ออะไรอยู่ครบหมดไม่มีการถอดการแกะนะครับ นะฮะให้ดูซอกประตู โอเค แล้วก็พรมนี่พรมตรงรุ่นนะฮะเต็มคันเลยนะฮะเป็นพรมตรงรุ่น แบบนี้นะฮะ เต็มคันโอเคครับผม แล้วนี่แชสซีใต้ท้องนะครับสิ่งที่ผมเน้นย้ำเลยทุกคันก็ถ่ายดูทุกคันต้องไม่ผุไม่สนิมนะครับนี่แชสซีใต้ท้องแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ด้านหลังนะครับค่อยไล่ดูก่อน ด้านหลัง จะเป็นแชสซีฝั่ง ซ้ายของตัวรถนะครับค่อยไล่ดู ด้านหน้านะครับแต่ด้านหน้าเขาจะมีฝั่งแผ่นพลาสติกบังนะครับ Honda จะเป็นอย่างนี้ทุกคันนะฮะ แชสซีฝั่งซ้ายรถนะครับ สวยงามนะฮะ โอเค ครับผมก็สำหรับใครที่สนใจ รถ Accord คันนี้นะครับ ทวนอีกทีเป็นรุ่น 2.4 G8 รุ่น Japan Sunroof นะครับแล้วก็มี Install Navy ตรงรุ่นมาให้นะราคา 329,000 บาทผมขายไม่แพงขายถูกมาก แล้วคันนี้ที่จุดเด่นก็คือภายในคืองดงามมากยางใหม่คู่มือบุ๊กครบมีประวัติศูนย์อะไรเงี้ยครับเล่มมือเดียวป้ายแดงนะฮะ ก็เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับกันได้แล้วก็เป็นรุ่นที่หายากนะผมจะบอกว่ามีน้อย มากในตลาด ผมขายไม่แพงส่วนใหญ่ขายกัน 350,000 ถึง 380,000 ท่านลองเช็คราคากันได้นี่เราเอากันแบบเหมือนแบ่งกันไปใช้นะครับ แล้วก็ใครสนใจก็โทรมาหาผมได้ตามเบอร์โทรที่ผมลงไว้ข้างล่างหรือเข้าไปดูประวัติซื้อขายของเราได้ที่เพจ 175CarHouse เป็น Facebook นะครับแล้วก็พิกัดที่บ้านเราอยู่ปทุมธานีลำลูกกาคลอง 4นะครับใครอยากเข้ามาก็โทรมาถามหรือส่ง location อะไรต่ออะไรให้ได้นะฮะมีการสงสัยเพิ่มเติมหรือที่รีวิวอะไรตกหล่นไปโทรมาสอบถามเข้ามาดูกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันนะฮะซื้อสดซื้อผ่อนก็เข้ามาคุยกันพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ก่อนปิดคลิปกันไปก็ฝาก เพื่อนๆหรือท่าน สมาชิกท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ คอมเมนต์ให้ผมนิดนึงนะครับมีอะไรติชมกันได้นะฮะก็สำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปคันนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคันหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ